ราดเดี๋ยวราดเสียชีวิตดูนะ
เจอไหนนั่น
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอโคกโพนะครับ
มัน เนี่ยถ่ายเนี่ยนะ
อ๋อไอ้ลิน
หน้ามัสยิดกลางอำเภอโคกโพนะครับ
ฮะ
มาดูบังเขาซ่อมว่าวนะครับ ตอนนี้
เพราะอะไรกูจะ
ขึ้นไปแล้วนะครับ พายุพาลมกระดาษแตกนะครับ นี่ลงมาใหม่ซ่อม อันนี้ เซียนทั้งคู่เลยครับเนี่ย นี่แน่นอน
เสียนครับนี่เก่ง
FC เพื่อ FC เพื่อ FC ลง
กว่าผมเก่งกว่าผมอีก
ฮะ
เพื่อ FC
<laughs>
เก่งกว่าผมอีกแต่ผมละเอียด
อันนี้ว่าว
บางเนียนเลย
ตาเอเลี่ยนตาเอเลี่ยนเขาเรียกตาเลี่ยน เอาตอนนี้
ว่าญี่ปุ่นนี่ไหนเรียนนี่นะ
วงเดือนกำลังรอลมกำลังจะปล่อยแล้ว อีกตัวหนึ่งเอ้าจูไปไหนแล้วว่าว เอ้า แล้วสายมันทำไมอ่ะสายหล่นเหรอเมื่อกี้
ว่าวหล่น
ว่าวหล่นเอาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ หน้ามัสยิดกลางอำเภอโคกโพครับ
ไก่
ว่าอะไรนะเอาอะไรครับ
ว่าวขาไก่ครับ
ไหนขาไก่อยู่ตรงไหนอ๋อเป็นขาเหมือนขาไก่ใช่ไหมโอ้ตัวใหญ่นี่
นี่ ครับผม
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จนี่ อีกนานไหมอ่ะ
ตอนเที่ยงนี้ไม่รู้กันเลย
โอ้โห
น่าจะนานอยู่
เอาใช้กี่สี
สี่
มีเหลือง
เหลืองน้ำเงินน้ำพู
โอ้ว่าวขาไก่ในหยิบโครงขึ้นมาดูหน่อยดิ โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ โอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกันนะเอาไหวอันนี้
ไว้
ไหวนะ
อยู่แล้ว
เดี๋ยว
ชิวๆด้วย
โอ้โหนี่ครับนี่โอ้ เนี่ยเด็กเขาชอบนะครับเขาชอบก็ต้องนั่งทำกันนะครับโอ้นี่จะมืดแล้วนี่จะได้เล่นไหมวันนี้
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ทำแอบเลย
อ๋อทำเอกอีกมีเอกด้วยใส่เอกด้วย
ครับ
ดังไหมอ่ะ
ดังเลย
เสียงเอกมันดังยังไง ดังไง
ก็ขึ้นแน่เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวจะได้ตัวนี้มันก่อนดู จะได้ตัวนี้มันก่อนดูปลากี่เหลี่ยมมันได้โป๊ะเนี่ยมันนะ
เม็ดยี่นะครับตัวนี้เม็ดยี่
ได้เลยได้ ยังเลยเดี๋ยวบ้านตัวนึง ไม่ได้ยังตายเลยที่นึงไม่ใช่ตีเลยวะ
เย็นเย็นว่างๆก็ มาเล่นออกกำลังกายกันครับนี่
เอาอีกครั้งครับอีกครั้งลองอีกครั้ง
เอาละ ลอง มาแล้วโอ้โหนู่นแน่นอนทีนี้โอ้โห นี่ยังไม่ได้ใส่ริบบิ้นยังไม่ได้ใส่แอกนะครับนี่
อย่าเลยอย่าเลย
โอ้ อะไรนะว่าใหม่ดิ
นี่ช่วงพอมันถอยหลังลมตีเชือกดึงใช่ไหมมันจะนั้นได้เราจะปล่อยเชือกหย่อนเชือกได้
อ๋อนี่
แต่นั้นเราปล่อยเพราะมันไม่ทัน โต้ลมไง นี่จังหวะช่วงลมโต้แบบนี้
โอ้ โอ้
พอเราดึงก็ขึ้นปื๊ดเลยนะ
โอ้แน่นอนเลยนี่
พอเราดึงก็ขึ้นปื๊ดเลย
เม็ดยี่ใช่ไหม